คนที่ไม่มีลูกแก่ตัวไปไม่มีคนเลี้ยงดู ให้คิดแบบนี้แล้วจะมีความสุข เราเกิดมาคนเดียว สักวันเราก็ต้องจากไปคนเดียว ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีลูก หรือมีลูกไว้เลี้ยงดู เราก็อย่าไปคาดหวังอะไรจากเขา เขาก็มีชีวิตเป็นของเขา เราก็มีชีวิตเป็นของเรา อย่าไปยึดติดกับอดีต หรืออะไรที่มันผ่านมาแล้ว อย่าไขว่คว้าล้ำเลิกบุญคุณกับลูกๆ เพราะลูกๆเองเขาก็ต้องมีชีวิต มีครอบครัวของเขา ต้องดูแลครอบครัวของเขา ในวันหนึ่งถ้าเราไม่มีใครเลี้ยงดู ขอให้ท่านจงคิดแบบนี้นะ 1. จงเตรียมใจและคิดบวกเอาไว้ ด้วยอายุที่มากขึ้น มีหลายอย่างที่ต้องคิดทบทวน อารมณ์ก็เปลี่ยนแปลงง่าย ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง บางวันเรื่องในอดีตก็ผุดขึ้นมาในหัว บางวันก็กังวลว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ไม่ต้องคิดถึงอนาคตหรอกนะคะ อยู่ต่อไปใช้ชีวิตต่อไปของเรานับจากนี้ให้มีความสุข คิดในด้านบวกเข้าไว้ ว่าเราต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้างที่เราต้องเจอในแต่ละวัน เป็นเรื่องที่ให้เครียดหรือไม่เครียดก็ตาม ปล่อยวางลง อย่าคิดมาก ทุกอย่างเกิดขึ้นมาต้องดับไปอยู่แล้ว ชีวิตของเราเองก็เช่นกัน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด มีความสุขในแต่ละวันให้มากๆ แล้วเราจะมีความสุขนะ 2. มีคู่หูคู่ชีวิต ชีวิตเราต้องสร้างเรื่องราวดีๆในชีวิตบ้าง ชีวิตจะได้มีสีสัน มีเสียงหัวเราะ แล้วใครกันที่มาเป็นเรื่องราวดีๆของเรา นั่นก็คือเพื่อนหรือแฟนหรือคู่ชีวิตของเรานั่นเอง ในช่วงชีวิตของวัยสูงอายุ เพื่อนๆนี่แหละที่จะคอยสร้างสีสัน สร้างเสียงหัวเราะให้เรา และยังคอยให้กำลังใจกันและกัน ไม่แน่นะ เราอาจจะเจอคู่ชีวิตพ่วงมาด้วยในวัยนี้ก็ได้ สร้างสังคมที่ดี มิตรภาพที่ดี สัมพันธ์ที่ดี ย่อมเกิดขึ้นตามมา และสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ที่จะทำให้ร่างกายและใจของเรากลับมามีชีวิตชีวา มีความสุข ยิ้มได้ในทุกวันนะ 3. มีตัวแทนชีวิต ชีวิตของเราไม่มีอะไรแน่นอน ทุกสิ่งล้วนไม่จีรังยั่งยืน มีเกิดก็ต้องมีดับตามกาลเวลา สิ่งที่เราควรเตรียมพร้อมก็คือ เราอาจจะทำประกันชีวิตเอาไว้ เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามั่นคง เพื่อที่จะได้วางแผนให้กับอนาคตของตัวเอง ซึ่งปัจจุบันการทำประกันชีวิตก็ไม่ได้มีราคาแพงเหมือนเมื่อก่อน และมีตัวเลือกให้เรามากมาย เอาที่เหมาะสมกับเรานะ เอาที่เราสบายใจ ไม่ทำให้ตัวเองต้องลำบาก เมื่อเราเจ็บป่วยหรือไม่สบาย หากไม่มีลูกหลานดูแล ประกันชีวิตเหล่านี้ก็จะช่วยให้เราสะดวกสบายมากขึ้น อยู่ในที่ดีๆ กินดีๆ รักษาตัวดีๆได้นะ 4. มีเป้าหมายของตัวเอง คำว่าเป้าหมายในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องเงินทองนะคะ แต่หมายถึงเรื่องของสุขภาพ เราก็อายุปูนนี้แล้ว ช่วงเวลานี้เราควรทำกิจกรรม ดูแลตัวเอง เพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดี ทานอาหารให้ครบ5หมู่ เพื่อสร้างพลังให้กับตัวเอง ในระหว่างวันเราก็ต้องวางแผนออกกำลังกายบ้าง เพื่อที่จะให้เรามีสุขภาพแข็งแรง จะได้ไม่ต้องเจ็บป่วยง่าย หรือเมื่อเจ็บป่วยเราก็ควรจะมีเป้าหมายว่าเราต้องรักษาอย่างไร ทำตัวเองให้มีสุขภาพแข็งแรงอย่างไร และทำมันออกมาให้ดี ต่อให้เราอยู่ตัวคนเดียว เราก็ต้องไม่เป็นภาระของคนอื่นนะ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน แค่นี้ชีวิตของเราก็จะมีความสุข บั้นปลายก็จะสบาย ไม่ต้องไปลำบากชีวิตคนอื่น โดยเฉพาะลูกหลาน ต่อให้เราไม่มีเขาดูแล เราก็ต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวของเราเองนะ